สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า นะคะ สภาพอากาศวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น Sunny Day เหมือนเดิมนะ ดวงวันนี้ล่ะ วันนี้ดวงไม่ค่อยดีนะคะ รายการ Living Out the Land ต้นผลไม้ เอ่อ พวกเขาจะเติบโต ใช้เวลาเติบโตตลอดฤดูกาลนะคะ ดังนั้นต้องแพลนไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดพื้นที่รอบๆต้นไม้เนี่ย มันไม่ได้ถูกทำให้เคลียร์นะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตได้ เมื่อไรก็ตามที่ต้นผลไม้อะมันโตพอแล้ว มันก็จะผลิตผลไม้ที่อร่อยนะคะ ทุกๆวันตลอดทั้งฤดูกาลที่เขาบอกไว้เลยนะคะ สิ่งนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่เราจะสะสมนะคะ โอเค เราก็มีหนึ่งต้นแล้วนะ เก็บของก่อน วันนี้มีใครส่งจดหมายมาน่ะ สวัสดี เราขายหมวกนะ โอเคไหม โปเก้ มาที่บ้านเก่าๆ กระท่อมเก่าๆสิ โปเก้ แล้วก็นำเงินมาด้วยนะ จากคุณแฮทเมาส์นะคะ แฮทเมาส์น่าจะเป็นคุณหนูที่มีหมวกเหรอ อืม โอเค มีอะไรรบกวนไหม ไม่มี โอเค เมื่อไหร่ยางต้นเมเปิลมันจะออกสักทีนะ อยากจะทำไอ้ ไอ้ที่เก็บน้ำผึ้งสักทีนะคะ ต้องการห้าอัน น่าจะได้ครบแล้วมั้ง ในกล่องไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะคะ จำไม่ได้ ไหนดูซิต้นนี้มันได้หรือยังนะ เย้ ได้ครบแล้วนะคะ โอเค จากนั้นเราทำอะไรต่อดีอ่ะ ต้นนี้มันโตพอหรือยังอ่ะ เราขอ อ๋อ ยัง ยังโตไม่พอนะคะ โอเค รู้เรื่อง ปึ๊บ ไปหาน้องแมว น้องแมวไปไหนเนี่ย อ๋อ เจอแล้ว โอเค ไม่มีอะไรเก็บทางนี้นะคะ สวัสดีจ้า น้องเหมียว เมียว อยากทำอันนี้จังเลยอะ อืม ชึบ อุ๊ย ต้นข้าว ห้าต้นเลยนะ ลูกนี้เราน่าจะปลูกไอ้ต้นที่เราได้มาวันนั้นให้หมดเลยนะคะ เราไม่คิดว่าเราจะเจอขนาดนี้นะ อืม โอเค ของเราเต็มอีกแล้วอะ เราแวะไปเก็บก่อนนะคะ วันนี้ก็ว่าจะไปเหมืองนะ เอาอันนี้เก็บ ต้นข้าว ที่จริงฤดูใบไม้ผลิน่าจะเป็นสีชมพูปะ เหมาะกับดอกไม้ แต่สีเขียวก็ ก็ดูเข้ากันนะคะ เราเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนแล้วกันนะ ไปกันเถอะ ไปจ้า วันนี้จะมีอะไรทำไหมไม่รู้นะคะ นี่แวะบ้านคุณหมอก่อนดีกว่านะคะ เย่ ไปนั่งเก๊กรอหลังเคาน์เตอร์นะ โภชนาการเป็นสิ่งสำคัญ โปรดทำให้แน่ใจว่าคุณได้กินอาหารอย่างเหมาะสมนะ พยายามที่จะกินผักด้วยล่ะ สมกับเป็นหมอจริง การทำอาหารที่บ้านเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะ คุณทำอาหารไหม อืม เขาเป็นคนดูแลสุขภาพมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะมารุ ฉันแพลนว่าจะใช้เวลาตลอดมากๆกับกล้องโทรทัศน์ในฤดูร้อนนะคะ โอ้ ดีใจด้วยนะ แป๊บเดียวก็จะซัมเมอร์แล้วนะคะ อีกแค่สี่วันเองนะ เย้ พรุ่งนี้วันเกิดเปียนะคะ อันนี้ slime hunter นะคะ ไปตี slime สี่ตัวนะ โอเค รับทราบ สวัสดีค่ะ อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ก็สามสิบเจ็ดโอเค โอ้ ได้ถึงหมื่นห้าแล้วเหรอ ได้ achievement ใหม่นะคะ อืม ฉันมีความสุขที่ได้ซื้อของจากคุณ ฉันจะให้ราคาดีเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอเก็บเงินนะคะ แล้ววันที่ยี่สิบแปดเราจะมาซื้อสิ่งนี้นะ เพื่อที่ว่า พอ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกวันที่ยี่สิบแปด สปริงนะคะ มันก็ใช้เวลาตลอดซัมเมอร์ในการฟูมฟักตัวเองให้โตขึ้น แล้วพอถึงฤดูใบไม้ร่วงหรือ fall นะคะ มันก็จะเก็บได้ตลอดทุกวันเลยนะ นี่คือแผนของเรานะคะ This is my plan. เอ๊ะ อยาก อยากคุยกับอาบิเกลนะคะ วันนี้เขาตื่นสายหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ โอ้โน ฉันคิดว่าคืนนี้พ่อจะทำอาหารเย็นล่ะ ทำไมอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอ ไม่อยากกินเหรอ อืม เอ้ย มาคุยกับอาเล็กก่อน สวัสดีค่ะ ปาเล็ก อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะ ฉันรู้สึกได้เลย อืม โอเค เราก็ไปลงเหมืองกันนะคะ รู้สึกว่าล่าสุดเราจะอยู่ที่ชั้นที่สิบห้านะ วันนี้เราจะลงไปถึงชั้นที่ยี่สิบหรือเปล่าเนี่ย อืม สวัสดีค่ะ คุณลีนัท หืม คุณต้องการอะไรหรือเปล่า อ๋อ เปล่าค่ะ ลอง ลองให้ได้ไหม เขาจะโกรธเราไหม อุ๊ย เขาก็ยังชอบนะ ผลไม้ เออ มันดีมากเลย ขอบคุณครับ โอเค นึกว่าคุณจะไม่ชอบซะอีก คุ้มนะคะ ให้แค่ แซลมอนเบอรี่ ฮ่าฮ่า เอาล่ะ ชั้นที่สิบห้านะคะ อืม เราเน้นตีสลามนะ เออ ทางลงไม่มีแฮะ งั้นก็ อาจจะต้องตีมอนให้หมดหรือเปล่านะ อาจจะต้องตีมอนนะคะ โอ้ อุ้ย ได้ต้นข้าวด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่มีมอนใช่ไหม โอเค ต้นข้าวก็ไม่ได้ได้ยากมากขนาดนั้นนะ นึกว่าจะได้ยากกว่านี้นะคะ ขอทางลงหน่อยค่ะ ทางลง อยู่ไหนเนี่ยทางลง อืม ตีไปตั้ง เจอแล้ว อืม บอกไม่ถูกเลยนะคะว่าเราจะ เอ้ย เราไม่ได้อยากจะเดินทางนี้ซะหน่อย แต่ว่ามันพาเราเดินทางนั้นน่ะ แย่ จะเดินเข้าไปเอาดีไหมอะ ถ้าเดินเข้าไปเอาเราจะทำให้หนอนตื่นหรือเปล่า โอเคหนอนไม่ตื่นนะคะ แต่ถ้าตีหนอนแล้วได้เมล็ดข้าวก็ดีเหมือนกันนะ ก็คุ้มนะคะ เอาละเราลงเหมืองละ ว้าว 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 เย้ copper เยอะสะใจมาก ทิ้งอะไรกันเนี่ย ไม่อยากทิ้ง slime เลยนะ แต่ว่า slime ก็พอจะหาได้นะคะ อยากจะเก็บ slime ไว้ครับของอะ โว้วันนี้ด่านนี้คือแบบ เจอของโอ้กระเป๋าเราแบบ หรือว่าเราต้องซื้อกระเป๋าก่อนเนี่ย เย้ ก็ทิ้งอันนี้ ไอ Earth Crystal ก็หาได้ไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ยังพอหาได้ค่ะ อยากเก็บหมดเลยอะ อันนั้นก็อยากเก็บ อันนี้ก็อยากเก็บ ขอไปทุบอันนี้ก่อนนะ เป็น มีกล่องหนึ่งตรงนี้นะคะ โอเค หรือว่าเราต้องทิ้งต้นข้าวนะ ปีถ้าเกิดเป็นปีหน้าเราจะซื้อต้นข้าวจากปีแอร์ได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ อืม หรือว่าเราจะทิ้งต้นข้าวอะ อันนี้เอาให้กันเธอนะคะ ทิ้งต้นข้าวนะคะ เรา เราว่าอันนี้ก็เจอไม่ยากไม่ง่าย แต่ก็ หืม เอายังไงก็ต้องผ่าน งั้นก็ต้องตีนะ โห มันกระจายอะ โอเค ไอ้ของเต็มไปหมดเลย ทิ้งอะไรดี ทิ้งหินก็ได้ ดูดิ อเมทิสถือว่ามีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ วันนี้ดวงไม่ดีไม่ใช่หรอ หรือ หรือว่ามันเป็นความหมายว่าเราควรจะเข้าเหมืองคะ นี่แน่ นี่แน่ เราขอ ขอตัวไปตีสลามนะคะ เว้ยแต่ก่อนไปตีสลาม คือแบบพอเราอะไรที่เราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร <laughs> เราก็อยากรู้นะ ไม่มีอะไรนะ เย่ คุณสลามมาให้ฉันตีเถอะ ทำ quest นะ ทำ quest ทำ quest ฮึบฮึบ จุกจุก โอเค แล้วเราก็รีบลงไปชั้นล่างๆก่อนนะคะ โอ้ ไปไปไป โห ทำไมวันนี้ได้อัญมณีเยอะอะ วันนี้ดวงไม่ดีไม่ใช่หรอ คือสัญลักษณ์ดวงวันนี้มันเป็นค้างคาวนะคะ หรือว่าความหมายของค้างคาวมันหมายความว่าควรเข้าเหมืองก็ไม่รู้อะ ดูดีได้ของถือว่าดีนะคะ ได้ของเยอะนะ เราว่า อืม เดี๋ยวนะ เราต้อง ต้องทำยังไงล่ะเนี่ย โอ้ไม่นะ จะสู้ไหวไหมอะ เอ้ย จะลุมกันเลยเหรอ เอาสิ มาลองดู ฉันจะแพ้พวกเธอหรือเปล่า ไอ้สามตัว สามตัว เอ้ย แต่มีทางลงแล้วอะ โอ้ย โอ้ย โอเค อย่างน้อยเราก็มีทางลงแล้วนะคะ วิโดนลม มาอีก โอ้ my god มันมาจากหลุมไหนกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คือถ้าเราสู้ไม่ไหวเราก็แค่กดลงนะ เรายังสู้ไหวเราก็จะลองฝ่าไปถึงข้างล่างดูนะคะ ยังเหนื่อยเลย เฮ้ย ต้องทิ้งอะไรล่ะเนี่ย อืม งั้นเราทิ้งอันนี้นะคะ เราว่าปูหายากกว่านะ โอเค ไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ แล้วเราก็เจอทางออกแล้วนะ เราจะลองเข้าไปถึงใจกลางข้างในนะคะ คือรู้สึกว่าเราน่าจะซื้อกระเป๋าแฮะ มาไม่พักเลยเนี่ย โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย อย่ามายุ่ง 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 โอเค ขอตีหนอนก่อนนะ โอเค แล้วเราก็ไปตีสลามนะ ของเยอะจริงๆ วันนี้ดวง มันอาจจะเป็นดวงที่เหมาะกับการลงเหมืองหรือเปล่า นี่ นี่นะ โอเค อืม คือเห็นกล่องไม้แล้วมันอดไม่ได้ฮะ อ๋อ เราอยากรู้ว่าในจีออสมีอะไรนะคะ ความลึกลับมันดึงดูดเรา <laughs> เราทิ้งอันนี้แล้วกัน น่าเสียดายมากเลยนะที่จริงอะ กิน อันนี้เรากินแล้วกันนะคะ อืม โอเค งั้นเราก็ถึงเวลากลับแล้วนะคะ ไป เธอต้องกลับบ้านแล้วนะ ก็มันก็คงยังเดินทันละมั้ง เฮ้ย โห เดินไกลมากเลยนะเนี่ย ออกจากนี่เราก็ยังจะต้องวิ่งตรงกลับบ้านอีกนะคะ แต่ก็คงพอได้นะ ไปไปไป ไอ้มันไกลเหลือเกิน ยังไม่ได้วันนี้เราไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยอะเนี่ย โอ้ my god เจอดาบ ต้องเลือกทิ้งนะคะ เอ่อ ทิ้ง ทิ้งอันนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค ออกจ้า เฮ้ย กลับบ้านด่วน กลับบ้าน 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 เดี๋ยวนะคะ ดาบนี้ทำให้เร็วขึ้นในการตีนะ โอ้ไม่นะ ทันไหมอ่ะ ต้องทันแหละ นาทีต้องทันแหละ ไม่ตลบหน้าบ้านอีก รู้เรื่องเลยนะ ไปสิ ไปสิ อุ้ยมีของให้เก็บด้วยอ่ะ ตั้งสองอย่างนะคะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังเหลือให้เราเก็บไหม เอ้ย ไปเร็วกลับบ้านด่วน Come on โอ้ทันนะคะ เอ๊ะสลบในบ้าน รอดไปนะคะ เอาละค่ะ นอนแล้วนะ โอ้ skill mining นะคะ ทำเหมืองดีขึ้นนะ แล้วก็สามารถสร้างบันไดได้แล้ว นี่แหละที่เรารอคอยนะคะ skill ต่อสู้ก็คือดีขึ้นเป็นเลเวลสองนะคะ เพิ่ม เอช พี ห้า อัน แล้วก็สามารถสร้าง Life Elixir คืออะไรอะ น่าจะเป็นน้ำยาอมตะเหรอ เอาละค่ะ ก็สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ยังไงอย่าลืมกลับมารับชมใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ฟอร์เทลไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมียว บ๊ายบาย